เอาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มตังครับ กับเจ้านี่ มูซาโซรัสครับ เป็นไดโนเสาร์ขนาดยักษ์นะครับ ที่อาศัยอยู่ที่เกาะใหม่ แต่วันนี้นะครับ ผมต้องพาทุกคนมาที่เกาะเห็ดแห่งนี้ก่อน เพราะว่ามูซาโซรัสเนี่ยเขาชอบหมอกครับ และโทเทมหมอกเนี่ยราคาเพียงแค่ 2,000 เท่านั้นเอง และจุดที่จะซื้อโทเทมหมอกนี้นะครับ ง่ายมาก แค่อยู่ที่เกาะเฮสเนี่ยมัสโกปเดินมาด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยครับ บอกเลยนะครับว่าวิธีการฟาร์มตังแบบนี้เนี่ยได้ตังค่อนข้างไวนะครับ แล้วแต่ดวงด้วยนะ แต่วันนี้นะครับผมจะทำให้ดูแบบรวดเร็วและลงทุนครับ เอาไปเลย 50 อัน 100,000 เหรียญนะครับหน่อๆไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ผมยังเดินทางด้วยเรือที่เร็วที่สุดของผมด้วย นั่นคือ ถังเบียร์ พร้อมจะเดินทางไปที่เกาะโบราณในตำนานหรือยังครับ ไปครับ Ancient Ice อ่านถูกไหมไม่รู้ บอกเลยนะครับว่าวันนี้เราจะอู้ฟู่ครับ ผมจะตกให้ดูว่าปลาที่แพงที่สุดในนั้นนะครับ แล้วเอาไปอัพเนี่ย มันจะโหดขนาดไหน เอาแล้ว เข้าโซนอันตรายแล้วครับเอ้ยระเบิดระเบิด โอ้โหหลบไม่พ้นครับ โดน อุ้ยอันตรายมากที่นี่ แล้วเรือเรามันลำกระจิ๋วเดียว เลี้ยวยากซะด้วย เอาชนชนชน เอาแล้วครับ ความตื่นเต้นได้เริ่มขึ้นแล้วครับ มีอีกไหมโอ้โหน้ำวนโอ้ยนี้ตัวดุเลย โดนครั้งเดียวเรือแตก เอาแล้วฮะ หมดแล้วยัง อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ผมหลบไม่ทัน โอ้ยหมดแล้ว เกือบไปแล้ว เอา <laughs> ยังไม่หมด โอ้ตาย โอ้นึกว่าจบแล้วเมื่อกี้ มาเวฟ2ซะด้วย กว่าจะถึงเรือเกือบแตกครับ และนี่นะครับ เอามาอีกเหรอ เพลงมาอีกแล้ว โอ้ตาย นึกว่าจะมีเวฟ3เอา โอเคครับ นึกว่าเรือจะแตก <laughs> นึกว่าโดนน้ำวนแล้วจะเสร็จซะอีก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เกาะโบราณครับ เป็นไง ยิ่งใหญ่ไหม จิ้งหรีดร้องเลย โอเค มาครับทุกคน ได้เวลาครับ ที่เราจะมาตามล่าไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ในตำนาน มูซาโซรัสครับ ดูความยิ่งใหญ่นะครับ ในการเปิดตัวครั้งนี้ ผมรู้สึกว่า มีสัตว์ประหลาดมหึมา อยู่ใต้น้ำนี้ครับ แล้วดูเหมือนว่า มันกำลังจ้องมองผมอยู่ และผมนะครับ จะไม่แค่มาตกมูซาโซรัสแบบธรรมดาครับ แล้วขายให้เพื่อนๆดู แต่ผมนะครับ จะลงทุนเปิดออโรราครับ 2 วันเต็มๆครับ เป็นจำนวนเงิน 1,100,000 เหรียญ จัดไปครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดวันแรก ดูซิว่าเราจะได้กี่ตัวครับ มาแล้วครับตัวแรก โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยครับทุกคน ดูฟันมันดิ ตัวนี้นะครับติดสถานะ Hex ด้วย ราคาเนี่ยจะคูณขึ้นมา 1.5 เท่าครับ โอ้โห ตัวเบลเริ่ม น้ำหนัก 12,000 กิโลครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวนี้ราคาดีไหมนะครับ ไป ต่อเลย ปลาหมึกนะครับ โอ้โห ติดไวมาก เปิดออโรราเนี่ยน่าจะคุ้มนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ กับการเปิดออโรรา2คืนนะครับ โอ้โหรัวๆเลยว่ะ สุดจัด เอาแล้ว ยื้อกันมันมากครับตอนนี้ โยนไปติดตลอดนะครับ นี่มาอีกแล้วครับ มูซาโซลัส ตัวเป้งๆครับ ลบ75 แต่โชคดีนะครับที่มันไม่ค่อยดิ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเบ็ดเนี่ยมีความยืดหยุ่นด้วย เรียบร้อยครับ ตัวที่2ผ่านไป ไปฮะ ยาวๆครับ สุดยอด ติด legend นะครับ ติด legend กับ mythic นี่คือบ่อยมากๆ ดูดิ ฉลาม หน้าตาน่ากลัวไหมใต้น้ำนะครับ เอาละครับ มันครับ ชักมัน ชักมันครับ เรื่อยๆเลยครับ เอาละครับหมึกมาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวยังใหญ่ ลบ70นะครับ ตัวนี้ก็ราคาดีนะ ไม่ใช่ย่อยเลยครับ เอาละฮะโอ้ดูใต้น้ำดิ บรรยากาศ หมึกยักษ์นะครับ ใครตกน้ำเนี่ยอาจจะมีหัวใจวายตายกันได้ เพลิดเพลินจัด เปิดออโรรานี่มันดีเหลือเกินครับ มารัวๆเลยครับ หินเนี่ย มาทำไมเยอะแยะ บรรยากาศนี่คือโคตรดีนะครับ เกาะใหม่เนี่ย ขึ้นไปรับแสงเหนือได้เลยนะครับ สูงมาก เอาละ ตัวที่4แล้วนะครับ ตอนนี้ผมตุงกระเป๋าแล้วนะครับ ปลาเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ยื้อมันน่ะ นี่น่าจะมาหลายๆคนนี่น่าจะคุ้มน่าดูเลย เอาแล้ว สุดจัดดูฟันดิ ยังแหลมครับ ฟันเขี้ยวอันเดียวเนี่ย เท่าหัวเราเลยนะครับ โหดจริง ไป ยาวๆ ติดรัวๆครับ ลบ75สนุกแล้วครับ สนุกแล้วครับแบบนี้ เรียบร้อย ติดเฮกซ์แบบรัวๆครับ ปลาหมึกก็ติดเฮกครับ ไม่ธรรมดา ดูดิ ตัวแดงแป๊ดครับผม ดึงเรียบร้อย เมามันเหลือเกินครับ ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว ไม่ได้นับแล้วนะครับ เรื่อยๆครับ ตอนนี้คืนที่2แล้วนะครับ มันก็ยังมาตลอดนะครับ ติด mythic เรื่อยๆครับทุกคน คุ้มมากนะ ไม่รู้นะ คุ้มหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าสนุกเหลือเกินนะครับ 1,100,000เนี่ย ไม่เสียดายครับ ยื้อมัน เอาแล้ว โอ้โห อันนี้เมื่อกี้ติดกันเลยนะ 2ตัวเลยครับ มูซา มันมาก ในที่สุดก็เช้าแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อย มาครับทุกคน ได้เวลาสรุปผลประกอบการของวันนี้กันนะครับ ว่าได้อะไรแบบเจ๋งๆบ้าง ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 2,500,000 เหรียญนะครับ ดูซิว่าจบนี่นะครับ จะได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้แหละนะ เดี๋ยวผมจะไปอัพให้ทุกคนดูด้วย นี่ครับ ได้ปลาหมึกมาทั้งหมด 6 ตัวครับ ดูจะไม่เยอะนะ แต่ว่าโมซาโซลัสนะครับ ได้มาถึง 8 ตัวครับ ไม่เยอะจริงด้วย เดี๋ยวนะเมื่อกี้รู้สึกว่าตกมันมากๆเลยนะครับ แต่ทำไมมันได้แค่นี้ มูซาโซลัส 8 ตัวกับหมึก 6 ตัวครับ มาเดี๋ยวมาดูราคากันว่า ราคาเขาเป็นยังไงบ้างครับ ต้องไปตรวจกับเจเว่นนะ ตอนนี้ผมซื้อแพ็กเกจอัพได้ทุกที่มาแล้วนะครับ แต่ว่าตรวจราคาเนี่ยต้องมาตรวจที่นี่เท่านั้น ดูหน้าตาเขานะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ หนัก 12,000 กิโล ติดเฮกซ์มูซาโซลัส เดาดิกี่บาท มาผมเดาว่าประมาณ 10,000 โอ้โห เดี๋ยวนะ เกือบ 20,000 เลยเหรอ นี่ขนาดยังไม่ได้อัพนะครับเนี่ย 20,000 ครับ แล้วตัวนี้ไม่ได้ติดเฮกนะครับ อันนี้ตัวเล็กนะ 5,000 แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะอัพให้มันตัวใหญ่นะครับ ดูซิจะได้กี่บาทมาดูปลาหมึกบ้าง ปลาหมึกแบบธรรมดา 5,557 ครับ ราคาดีมากนะ ปลาหมึกติดเฮกซ์ครับ เท่าไหร่ 8,613 เหรียญครับ ยังไม่เยอะนะ มาครับ ผมจะลงทุนนะครับ เปิดโทเทมกอเวลาให้ได้วันชายนี่นะครับ แบบจุกๆกันไปเลย ไม่รู้นะครับว่าวันชายนี่จะมาตอนไหน ที่จริงนะครับ รอเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะ แต่อันนี้นะครับ ผมจะเร่งเวลา เร่งอีเวนต์นะครับ เพื่อจะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ไวๆไง ลงทุน จัดไปครับ ตอนนี้น่าจะเป็น100 อันแล้วนะครับ ก็คิดเป็นเงินนี่ประมาณ 500,000 เหรียญ คุ้มจริงๆ คนดูเนี่ยครับ คุ้มจริงๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนเองเลย ทั้งเปิดออโรรา ทั้งเร่งอีเวนต์นะครับ100 กว่าอัน ดูจบภายในคลิปเดียวครับ เรียบร้อย ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้วัน shiny มาแล้วครับ มาพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มอัพกันเลยครับ ไปครับ ทุกคนจะเห็นว่าเงินผมเพิ่มขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเนี่ยไปขายปลาสะสม เพื่อมาทำคลิปให้ทุกคนดูครับ เดี๋ยวผมนะครับจะอัพมูซาซอรัสทั้งหมด 8 ตัว ให้กลายเป็น shiny ทั้งหมดเลยครับ และก็อัพปลาหมึกด้วยให้เป็น shiny ครับ ดูซิว่าจะหมดเงินเท่าไหร่ เอาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกหมดเงินไป 10,000 นะครับ ประมาณ 10,000 เหรียญ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าอะนะอัพต่อครับ ยาวๆครับแบบนี้ ไม่หยุดนะครับดูตังสิ ลดอย่างเร็วเลยครับตอนนี้ หมดไป 40,000 แล้ว มันจัด ตอนนี้ได้มาหลายตัวแล้วนะครับใกล้ครบแล้ว มูซาซอรัสนะครับ แต่ยังเหลือปลาหมึกไง นะปลาหมึกอีกต้อง6ตัว ตอนนี้นะครับใช้ตังไปทั้งสิ้น 60,000 เหรียญนะครับ ได้มูซาซอรัสติดสถานะ shiny ครบทุกตัวแล้วนะครับ8ตัว ใช้เงินไปตัวละประมาณ 9,000 เหรียญนะครับไม่แย่ไปครับปลาหมึก ยาวๆครับ ปลาหมึกเนี่ยมี6ตัวเลยนะครับ ต้องติดทุกตัว แล้วมันใกล้จะเช้าแล้วนะครับวันนี้ เอาแล้วครับยังไม่ติดสักตัวเลย เอามาแล้ว1ตัว โอ้นี่ครับสีม่วงๆฟ้าๆนะครับ1ตัวมาแล้วครับ แต่ให้ดูไม่ได้นะครับต้องรีบครับไม่งั้นไม่ทันแน่ๆจะเช้าอยู่แล้ว คืนชัยนี่หายากมากครับ ตอนนี้นะครับได้มา3ตัวแล้ว ใกล้เช้าแล้วทุกคน โหทันหรือเปล่า เหลืออีก3ตัวครับ ขอเถอะนะ ใกล้จะเช้าแล้วนะครับ3ตัวเท่านั้น โหมันกระชั้นชิดมากเวลา มาเถอะ มาเร็ว ไม่ติดเลยครับ ยาวๆเลย สุดจัดเอาแล้ว พระจันทร์จะไปแล้ว ไม่ทันครับตัวสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เรียบร้อย ทันได้ไงครับเนี่ย <laughs> ตัวสุดท้ายพอดีเลยครับ ได้ปลาหมึก shiny มา6ตัวนะครับมูซาโซลัส shiny อีก8ตัว ใช้เงินไปทั้งสิ้นนะครับ 110,000 เหรียญครับไม่ธรรมดา มาครับผมอัพต่อนะครับให้กลายเป็นตัวใหญ่ ที่สุดเท่าที่จะอัพได้นะครับหมดตังไปเยอะเลย ที่จริงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมอยากทำนะครับเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจะแจกทุกคน ใช่ ผมจะสุ่มแจกครับ ปลาทั้งหมดนะครับที่ผมตกมาได้เนี่ยมูซาซอรัส8ตัว ปลาหมึกอีก6ตัวนะครับอัพ shiny ทุกตัวด้วย ใครอยากได้นะครับกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้เลยนะครับผมดูได้นะว่าใครไม่กดติดตามนะครับถ้าใครไม่กดติดตามเนี่ยหลังบ้านมันจะไม่ขึ้นนะครับโอเคไหมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ชื่อ Roblox ให้พี่ด้วยนะครับพี่ว่าทุกคนต้องถูกใจแน่เพราะทุกตัวในกระเป๋านะครับบอกเลยว่าราคา 10,000 ถึง 20,000 บวกบวกบวกครับซื้อเบ็ดได้เลยนะ เป็นไงอยากได้เปล่าอยากได้กดเลยเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ถ้าขายหมดเลยเนี่ยน่าจะได้หลายแสนเลยนะเนี่ย เก็บไว้ดีไหมเนี่ย แจกแล้วกัน อย่าลืมกดนะครับ